สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแนวดีพรมประศรีแล้วก็ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลนะครับ วันนี้จะเอาไปเอาผักนะครับ เพื่อไปส่งที่ฟาร์มเจนิสแสลงแห้ง แต่ว่าเราจะไปเอาของที่ ฟาร์มของคุณไผ่นะครับที่ทาง ขึ้นนะครับป่าสวนยางของวัดพรหมศรีดาบ้านขอนหาดก็แวะซื้อของอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ป่ายาง ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์กันนะครับโอเคครับ เพราะว่าจะต้องถ่ายไปฮอดป่ายางเขานะ
ได้ไหม
ว่าตรงหน้าน้องเขา หมายความว่าให้มันอยู่ให้มันพ้นเฟรมตัวนี้นะ ยกขึ้นยกขึ้น อันนี้คือบ้านนายาวนะครับตรงนี้บ้านนายาว ต่อไปก็จะเป็นไร่ BN ไร่ BN ก็ ถือว่าเป็นไร่ที่ขึ้นชื่อนะครับ ขึ้นชื่อตั้งแต่น่าจะ40 ปีย้อนหลังละ ไร่ BN นี่ขึ้นชื่อก่อนเพื่อนนะครับของเขาค้อที่ คนนักท่องเที่ยวมาหรือใครที่ผ่านมาอำเภอเขาค้อจะต้องแวะ เพราะว่ามีป่าลิ้นจี่จักรพรรดินะครับที่มีเนื้อ เยอะมากแต่ว่าเม็ดนิดเดียว แต่ปัจจุบันซ้ายมือเขาจะปลูกเป็นน่าจะเป็นต้นกัญชานะครับ เป็นโครงการนี่แหละ ปลูก ต้นกัญชา ซ้ายมือเรานี่แหละป่านี่แหละคือไร่ BN ตรงข้างหน้าเป็นโค้งเขาเรียกโค้งต้นไทร สมัยก่อนถ้าใครมาตรงนี้นะขนหัวลุกนะครับหลอน โค้งที่น่ากลัวนะครับเป็นโค้งที่หลอนมาก เขาเรียกโค้งต้นไทรแต่ไม่เคยเห็นต้นไทรแต่ว่าเขา พูดติดปากกันมาว่าเป็นโค้งต้นไทรซ้ายมือนี่คือไร่ BN ป้ายดูป้ายก็น่าจะเหมือน แทบจะไม่เห็นนะครับซ้ายมือป้ายไร่ BN ครับ เก่ามาก บรรยากาศเช้า นะครับ วันนี้วันที่6นะครับ6พฤศจิกายน 2566 8 2 หนนะครับ ปกติจะแล้วจะเป็นเดือนธันวาคมแล้วล่ะ วันที่6ธันวาคมแล้วล่ะวันนี้แต่ว่า มันเป็น8 2 หนก็เลยเป็นเดือนพฤศจิกายน เดี๋ยวเราจะเข้าตรงแยกนะครับแยกวัดพรหมศรีดาบรรพต อันนี้คือบ้านขอนหาด เผื่อท่านใดที่อยู่ทางกรุงเทพไกลบ้านก็อาจจะเห็นภาพ บ้านของตัวเองนะครับที่เข้ามาชมช่อง แนวดีพรหมประศรีแล้วก็ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม บรรยากาศของเส้นทาง นะครับบ้านขอนหาด เราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้นะครับ ตรงนี้ก็บ้านสอแสงเจริญวัสดุนะครับซ้ายมือ ตรงนี้จะเป็นซอยของเมธานีดลนะครับที่เข้ามาสร้างรีสอร์ทไว้ข้างใน พาท่านผู้ชมไปชมป่ายาง เขาจะทำผักให้ดูไว้เขาบอกว่าใกล้ๆป่ายางนะครับไม่แน่ใจว่าตรงไหน รถเส้นนี้ก็ค่อนข้างเยอะ เส้นนี้จะทะลุออก สายพิโลกลมสักได้ เมธานีดลก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ซ้ายนี่ ขวามือก็จะเป็นวัดนะครับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดแคมสน เดี๋ยวถามก่อน ว่า มันอยู่ต้นยางต้นอะไร นี่คือทางเข้าวัดพรหมศรีดา ไม่แน่ใจว่าป่าตรงไหน ป่ายาง ไม่แน่ใจว่าอยู่ขวามือนี่หรือเปล่า เพราะว่ามีป่ายางอยู่ หรือจะเป็นข้างป่ายางนี่
ฮัลโหลค่ะ
ครับ ก่อนผมเข้ามาตรงข้างป่ายางนี่เหรอ
ค่ะ พี่จอดรอตรงนั้น
ตรงไหนฮะ
ตรงป่ายางเลยจ้ะ เดี๋ยวหนูให้รถออกมา
โอ้ รอตรงทางเข้าวัดพรหมศรีดาตรงนี้นะ ป่ายางซ้ายมือ
พี่จอดใต้ป่ายางนั่นเลย
ได้ ได้ ครับ
ถูกแล้ว
ตรงนี้ก็จอดรอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกลับรถไว้ ตรงโน้นกลับหันหน้ามานะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ตรงไหน
นี่ กลับ
ป่าข้าวโพด ให้ท่านผู้ชมชมป่าข้าวโพดนะ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาชมป่ายางกัน อันนี้คือป่ายางที่อำเภอเขาค้อนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นป่ายางที่ <coughs> เอาว่าประเมินดูประมาณกี่ต้น นี่เขาวิ่งมาเที่ยว
ไม่ถึง 100 หรอก
จับ ครับ อันนี้คือลักษณะนะครับของป่ายางนะครับ แถวหนึ่งก็ <coughs> 4 6 8 10
กว่าต้น ไม่ถึง
12 13 4 15 16 17 18 19 ต้น
ประมาณ 100 กว่าต้น
เอ้า 10 แถวละ 19 ต้นนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณ 4 5 6 7 8 9 10 10 ต้น 90 ต้น
แถว
ประมาณ 90 ต้นนะครับ
ก็เกือบ 200 ต้น
ทีนี้เรามาดูยางที่เขากรีดแล้ว อันนี้
ระวังโดนต้น
เป็นยางที่เขา กรีดแล้ว
ขี้ยางเขาเรียก
ที่ยาง
เอาไว้ขาย
โลไม่แน่ใจว่าโลเท่าไหร่ นะฮะแล้วก็เขากรีดใหม่แล้วเนี่ย
น้องขายเมื่อวานนี้ โลละ25มันลงแล้วจากโล26
26 บาทลงเหลือ25แสดงว่าราคาถอยลงหน่อย ก็ถือว่าดีแล้ว25
น้ำยางมันไหลดี เพราะอากาศมันเย็น
อ่ะน้องลงไป เก็บภาพไว้หน่อย โอเค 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 นี่คือบรรยากาศนะครับประมาณ190 กว่าต้นนะครับทั้งหมด บรรยากาศตรงข้างหน้าก็จะเป็นป่าผักให้ดู นะครับอันนี้เป็นป่าผักให้ดู แล้วก็อันนี้คือต้นสน นะครับ นี่ต้นสนฉัตรนะครับ ป่าสนฉัตรที่เขาน่าจะปลูกไว้ขายนะครับ นี่เป็นเส้นทางของ ทางขึ้นวัดพรหมศรีดาวันนี้เราเอารถวีโก้นะครับมาขนผัก ขึ้นไปให้เจ๊นะครับ เดี๋ยวเรามาชมแท็กต่อไปกันนะครับคงจะ ไว้แค่นี้ก่อนโอเคครับ หลบรถเขาก่อน โอเคครับรถเข้ามาละนะครับเพื่อจะมา เลี้ยงผักนะครับเพื่อไปส่งเจ๊ที่ เลี้ยงแห้งนะครับ มา อีก อ๋อ เออมา40 ถุง
หาข้าวจ้าเลย มาลาดอะไรไป
หืม แล้วพี่ก็อะ
แต่บ้านแล้วเนี่ย
ดูวะตรง อะไรวะ อะไรพวก อย่างนี้ ทำอย่างเดียว ไม่ราคาเพื่อ น้องต้องทำ
ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ฮะเนี่ย
นั่นแหละครับ
ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ตัวเลขปุ๋ย
แรกผมใส่ 800
อ๋อ
800มันอยู่ที่อากาศด้วย ถ้าตอนกลางวันอากาศมัน ร้อนร้อนมากก็ใส่800ถ้าไม่ร้อนมากก็เพิ่ม
เพราะว่าแต่ละฟาร์มมันตัวเลขไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
800ไม่เกิน1,200
อยู่ไหนฮะป่าผักอันนี้เหรอ
ไม่ครับนู่นครับ
ข้างในนู่นเหรอ
ถ้าจาก อันปลายางไป
อ่า โอเคขอบคุณครับ ไป ขึ้นรถเรา โอเค โอเคครับท่านผู้ชมแท็กนี้เรา มาถึง หน้าปากทางกรีนเฮาส์นะครับกรีนเฮาส์เข้าไปฟาร์มเจนิส ดูบรรยากาศ ฟาร์มเจนิสนะครับว่า อลังการแค่ไหนมาชมกัน มีบ้านแถวบ้านสวนสวยนะครับ
ถนนมีถนน
ตำบลหนองแม่นา เฮา
นี่ไง
บ้านสวนสวย
กินแล้ว เข้าตรงนี้นี่ จะไม่มีประตู
เขาปิดล็อกประตู
เข้าทางไหนนะ
เอามาไปฟาร์มเจ๊
อ๋อไม่ได้ไป
แต่ว่าซอยกินเฮา แต่ว่าฟาร์มแกอยู่ข้างใน ไม่รู้ว่าเข้าไปลึกแค่ไหน โอ้โห
ได้ สาร
น่าจะเข้าไปลึกแล้ว
อ้าวเมื่อกี้ไม่ถามเขาเหรอ
โทรศัพท์ถาม
ถามลุงคนเมื่อกี้ก็ได้ ว่าเข้าไปลึกไหม
ฮัลโหลครับ
ผ่านกรีนเฮาส์เข้ามาแล้วเข้ามาลึกไหม
สุดเลยครับสุดซอยเลยครับ
สุดซอยเลยใช่ไหม
ครับผม
ที่มีกอไผ่อยู่สองข้างนี่เนาะ
ใช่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 
โอเค สุดซอย
สุดซอยก็คงสุดแล้วล่ะ
<laughs> พาท่านผู้ชมชมบรรยากาศเสลียงแห้ง บ้านสวนสวย ฟาร์มเจนิดนะครับ มีหรือเปล่าซ้ายมือเนี่ย บอกแม่แล้วเนาะบอก
ยังไม่สุดเลย
เขาบอกว่าสุดซอย
นู่นสุดซอย สุดซอยก็สุดถนนแล้วเนี่ย
อันนี้มันก็ใหญ่เติบแล้วล่ะนี่นะ เนาะ คือขนาดนั้นเถอะ
สุดยังไม่เห็นสุดเลยมันสุดแล้วเหรอ
ทำว่าเนี่ยนะ ลองถามครับ ลองไปสุดอย่างหมอว่ากันนะเดี๋ยวค่อยกลับขึ้นมา เป็นตัวนี้หรือเปล่า
นู่นไงมีคนอยู่ข้างหน้า นู่นไง
ย่านเป็นตัวนี้หลายกว่า
นั่นน่ะ
แม่แล้วเนี่ยจำบ้านแกได้เนี่ย
โอ้ เคยมาแล้วก็ยังลืมอีก
<laughs> หมอจำบ้านแกลงในเฟซ
อ่ะ
เนี่ย
เลี้ยวเข้านี้เลย
บ่ฮู้ว่าแกจะให้ลงได้ เฮียเพิ่นนอนนี่แหละ แฟนเจนิดนอนนี่ มาถามป่านกันว่าลงตรงบ้านนี่บ่ หรือลงไหน อ๋อ ตรงโน้น เรียง เรียงตรงนี้แหละ หน้าลงก่อน
พี่ดิ โอ้โห
110 นะ 110 ถุง เขาฝากมาด้วย เขาฝากมาด้วย 40 โอ้ย แก้เชือกให้กัน แก้เชือก
ลายอะ แยกเหรียญให้กัน
หมดละเลส หมดละ นี่จะกิน
นึกว่าใส่ตู้มาเลย
ไม่มัน ทางมันไอ้นั่น ทางที่เข้าไปเอาผักนะมันขรุขระมาก เข้ายาก ใส่หิมนี่ได้ปะ หิมนอก อันนี้ของอีกเจ้าหนึ่งนะ
รู้แต่จำนวนก็พอแล้ว
<laughs> 7 กับ 410 กี่โต๊ะนะฮึทั้งหมดอ่ะ ของแกเนี่ยกี่โต๊ะทั้งหมด
ข้างล่างนี้ 90ข้างบนอีก 80 ฝั่งโน้นอีก100
โอ้ โอ้โห
100 กว่า
คนงานนี่เท่าไหร่เนี่ย
180 คน 10 คนเต็ม
โอ้ ค่าใช้จ่ายสูงมาก โอเคหมดละ
บินมีไหม
หมดบินอยู่หน้ารถ บิน
ครบก็คือครบนะ
ฮะ
ผมไม่นับนะ มัน สับสนนะ
บินเจ้าโน้นไม่มีนะเขาบอกแต่ตัวเลขมา40มีบินมาเจ้าเดียว บวก
บอกแล้วใช่ไหม
ไม่ได้บวกแล้วเพราะว่า ไม่ได้บวกเป็นคนละเจ้าไง
อ๋อ
อันนี้เจ้านี้70เจ้าโน้นเขาฝากมา40แบบนี้คนละฟาร์ม
เขาบวกฟรีมา40ใช่ไหม
ฮะ
เขาฝากมา40นะ
ใช่ใช่ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ทางช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม Channel นะครับ แล้วก็ ช่องแนวดีพรมประศรีนะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ